สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาพบกับช่อง New Life by Chadcha รับพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตกันนะคะ เรามาดูกันว่าในวันที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2565 นี้ไพ่อยากบอกอะไร เรามีไพ่ให้เลือกกันถึง 5 ใบนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 และใบที่ 5 เรามาดูกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร ให้เพื่อนๆเลือกไพ่กันได้เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่ 1 เนี่ยไพ่อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่อยากบอกว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนคนสองบุคลิก อยู่ที่บ้านอีกบุคลิกหนึ่ง อยู่ที่ทำงานอีกบุคลิกหนึ่ง เราควรที่จะปรับความรู้สึกของเราให้เสถียรนะคะ หรืออย่ามีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่าย เพราะคนรอบข้างอาจจะทำตัวลำบาก หรืออีกในหนึ่งเราในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ หรือในวันนี้เราอาจจะได้พบเจอคนที่มีสองบุคลิก ก็ให้เพื่อนๆปรับความรู้สึกหรือพยายามเข้าใจคนรอบข้างนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เจอคนที่มีสองบุคลิก ไพ่ใบที่ 2 เพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าตัวเราอยากมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้เจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใหม่ ในทุกวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ เราอยากจะมีการพัฒนาหรืออยากจะมีการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาที่ผ่านมา และเราอยากเจอชีวิตที่มีความสุขขึ้น ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่เราจะต้องมีกำลังกายและกำลังใจที่พร้อมที่จะฝ่าฟันในวันนี้ให้ได้นะคะ ในวันที่ 4 นี้ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ใบที่ 3 นะคะ เรามาดูกันไพ่ก็บอกว่า ในวันนี้อาจจะต้องระมัดระวัง อาจอย่าเพิ่งไว้ใจคนรอบข้าง อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบคนรอบข้างห้างหุ้นส่วนหรือที่ลงทุนกันอะไรเนี้ยจะเซ็นสัญญาหรือจะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งอาจจะมีข้อเสียเปรียบอยู่ หรืออาจจะมีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบเรา ฉะนั้นแล้วจะทำอะไรให้อยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทนะคะ ในวันนี้ ส่วนเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่ 4 วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับเราไพ่อยากแนะนำอะไรกับเราไพ่อยากบอกว่าบางเรื่องบางอย่างไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรือชีวิตการทำงาน หรือการใช้ชีวิตกับคนรอบข้าง ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันควรที่จะหันหน้าปรึกษาหารือกัน อย่าปล่อยปัญหาทิ้งไว้ ถ้าเรามีการปรึกษาหารือกัน หรือปรับความเข้าใจกันชีวิตก็อาจจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนำข้อคิดดีๆไปปรับใช้กันนะคะ ในวันนี้ ไพ่ใบที่ 5 ไพ่อยากบอกอะไรในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้ไพ่อยากบอกว่า วันนี้อาจจะประสบความสำเร็จได้อย่าง ง่ายได้อย่างแน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนนิดนึง อาจเพราะว่าสิ่งที่เราสะสมมาไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลที่เรา สะสมมาอาจจะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ แต่จะต้องใช้ความอดทน และจะต้องใช้ความระยะเวลาที่จะประสบความสำเร็จถามว่าประสบความสำเร็จไหมในวันนี้ประสบความสำเร็จค่ะ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนำเคล็ดลับหรือ ข้อคิดดีๆไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของในวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาพบกับช่อง New Life by Chadcha รับพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตกันนะคะ เรามาดูกันว่าในวันที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2565 นี้ ไพ่อยากบอกอะไร เรามีไพ่ให้เลือกกันถึง 5 ใบนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 และใบที่ 5 เรามาดูกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร ให้เพื่อนๆเลือกไพ่กันได้เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่ 1 เนี่ย ไพ่อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่อยากบอกว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนคนสองบุคลิก อยู่ที่บ้านอีกบุคลิกหนึ่ง อยู่ที่ทำงานอีกบุคลิกหนึ่ง เราควรที่จะปรับความรู้สึกของเราให้เสถียรนะคะ หรืออย่ามีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่าย เพราะคนรอบข้างอาจจะทำตัวลำบาก หรืออีกในหนึ่งเราในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ หรือในวันนี้เราอาจจะได้พบเจอคนที่มีสองบุคลิก ก็ให้เพื่อนๆปรับความรู้สึกหรือพยายามเข้าใจคนรอบข้างนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เจอคนที่มีสองบุคลิก ไพ่ใบที่ 2 เพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าตัวเราอยากมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้เจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใหม่ ในทุกวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ เราอยากจะมีการพัฒนาหรืออยากจะมีการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาที่ผ่านมา และเราอยากเจอชีวิตที่มีความสุขขึ้น ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่เราจะต้องมีกำลังกายและกำลังใจที่พร้อมที่จะฝ่าฟันในวันนี้ให้ได้นะคะ ในวันที่ 4 นี้ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ใบที่ 3 นะคะ เรามาดูกันไพ่ก็บอกว่า ในวันนี้อาจจะต้องระมัดระวัง อาจอย่าเพิ่งไว้ใจคนรอบข้าง อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบคนรอบข้างห้างหุ้นส่วนหรือที่ลงทุนกันอะไรเนี้ยจะเซ็นสัญญาหรือจะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งอาจจะมีข้อเสียเปรียบอยู่ หรืออาจจะมีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบเรา ฉะนั้นแล้วจะทำอะไรให้อยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทนะคะ ในวันนี้ ส่วนเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่ 4 วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับเราไพ่อยากแนะนำอะไรกับเราไพ่อยากบอกว่าบางเรื่องบางอย่างไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรือชีวิตการทำงานหรือการใช้ชีวิตกับคนรอบข้าง ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันควรที่จะหันหน้าปรึกษาหารือกันอย่าปล่อยปัญหาทิ้งไว้ ถ้าเรามีการปรึกษาหารือกันหรือปรับความเข้าใจกันชีวิตก็อาจจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนำข้อคิดดีๆไปปรับใช้กันนะคะในวันนี้ ไพ่ใบที่5ไพ่อยากบอกอะไรในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้ไพ่อยากบอกว่า วันนี้อาจจะประสบความสำเร็จได้อย่าง ง่ายได้อย่างแน่นอนแต่อาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนนิดนึง อาจเพราะว่าสิ่งที่เราสะสมมาไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลที่เรา สะสมมาอาจจะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้แต่จะต้องใช้ความอดทนและจะต้องใช้ความระยะเวลาที่จะประสบความสำเร็จถามว่าประสบความสำเร็จไหมในวันนี้ประสบความสำเร็จค่ะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนำเคล็ดลับหรือ ข้อคิดดีๆไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของในวันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะขอบคุณค่ะ